สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ส้มแบ้มีรถจะมานำเสนออีกแล้วนะครับ ด้านหลังกับผมเป็น Toyota Hilux Vigo นะพี่น้องนะคันนี้นะครับ เป็นตัวยกสูงมาแต่โรงงานนะครับ คันนี้ขายถูกขายอยู่ในราคาแสนกว่าบาท นะครับคันนี้แสนกว่าบาท รถจดทะเบียนปี 49 นะพี่น้องนะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ขายอยู่ในราคาแสนกว่าบาท คันนี้นะครับขายถูกๆแล้วก็ผ่อนถูกๆด้วยดาวก็ไม่แพง นะครับรถบ้านนะครับส่วนเล่มนะครับเราไปปิดไฟแนนซ์อยู่เล่มยังไม่มาเล่มพร้อมโอนเด้อพี่น้องเด้อส่วนรายละเอียดรถคันนี้จะเป็นยังไงนะครับโดนใจใครหรือเปล่าติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับนี่นะครับ Toyota Hilux Vigo คันนี้พี่น้องเอ๋ยนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 จดทะเบียนปี 49 นะครับสีเดิมจากโรงงาน นะครับเราไม่เคยทำสีนะครับเป็นรถที่เราไปปิดไฟแนนซ์มา เล่มยังไม่มานะครับเล่ม กำลังรออยู่ สีอาจจะมีตำหนิมั่งพี่น้องเอ๋ยนะครับสีมีตำหนิมั่งนิดหน่อย แต่ก็พอใช้อยู่ครับนี่ราคาแสนกว่าบาท นะครับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 190,000 บาทเด้อ นะครับ190,000 บาทนะครับใช้เงินดาวน์เพียง 20,000 บาทนะครับ20,000 บาท ส่งงวดเดือนละ 5,200 นะครับ 5,200 สีเดิมจากโรงงานยกสูงเลยครับคันนี้เป็นรุ่น Prerunner นะครับ Toyota Hilux Vigo Prerunner คันนี้เครื่องยนต์ 3,000 นะครับ มีอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะครับป้ายทะเบียนนะครับบอยไม้ใบไม้5828 จังหวัดหนองคาย แต่รถจอดอยู่ที่สกลนครนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับใครจะมาดูรถให้โทรมาก่อนนะครับ รายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟตานะครับพวกนี้ของเดิมหมดนะครับนี่เดิม นะครับไฟตาเดิมไม่มีร่องรอยแตกร้าวอาจจะมีขุ่นๆบ้างนะครับนี่นะครับ คราบขุ่นมั่งนะครับสีอาจจะมีร่องรอยขนแมว รอยขีดข่วนมั่งนะครับไฟตัดหมอกมีให้เด้อคันนี้นะครับมีไฟตัดหมอกให้ด้วย นะครับกระจังหน้าโลโก้พวกนี้ของเดิมหมดนะครับนี่นะครับ ของเดิมหมดฝากระโปรงเดิมนะครับนี่ นะครับ รถมีตำหนิมั่งนิดหน่อยนะครับมีรอยขีดข่วนมั่งนะครับไม่ใช่ปัญหานะครับราคา 190,000 บาท นะครับขายโคตรถูกเลยนะครับนี่ นะครับริ้วรอยนะครับมีบ้างนิดหน่อยนะครับพวกนี้นะครับ ส่วนยางนะครับเป็นยางแม็กซีดนะครับนี่ดอกยางยังเหลือ ใช้กันยาวๆได้อยู่นะครับนี่ส่วนล้อก็เป็นล้อแม็กของ Toyota Vigo โดยตรงเลย นะครับเป็นล้อขอบ15นะครับ นะครับอาจจะมีคราบโคลนมากนะครับเพราะฝนตกด้วยพี่น้องเด้อ นะครับส่วนป้ายภาษีก็ขาดด้วยพี่น้องนะครับภาษีขาดนะครับ นะ กระจกหน้าดีไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับสวยงามนะครับ นะ เครื่อง D4D นะครับนี่นะครับ กระจกด้านข้างไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับนี่พวกนี้ นะครับ ประตูฝั่งทางด้านห้องผู้โดยสารก็โอเคนะครับนี่สีครีมนะครับสีเดิม เป็นระบบกระจกไฟฟ้านะครับสวยงามนะครับสะอาดสะอ้านดี เบาะก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับนี่นะครับ รุ่นนี้ยังเปิดแคปไม่ได้เด้อนะครับนี่เปิดแคปยังไม่ได้ นะครับด้านในสะอาดดีนะครับนี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับเบาะแคปยังหนานะครับเบาะยังหนาเลย ไม่มีร่องรอยฉีกขาดนะครับ สวยงามครับ ให้ดูเม็ดอาร์คพี่น้องเอ๋ยนะครับ เม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับอยู่ครบทุกเม็ดเลย190,000นะครับ190,000 บาทนะครับ ดาว 20,000 บาทส่งงวดเดือนละ 5,200 นะครับ พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับนี่ใช้ได้หมดเด้อนะครับ นี่แค่พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ สวยงามนะครับ นะครับ 5,260 งวดนะครับส่ง60 งวดดาว 20,000 บาท นะครับ ประตูก็ไม่เยอะไม่ย้อยครับนี่นะครับปิดเบาๆสนิทเลยนะครับ สวยงามนะครับ ด้านหลังก็จะมีกระบะ liner ให้อาจจะมีคราบใบไม้คราบน้ำมั่งนะครับเพราะฝนตกได้พี่น้องเด้อนะครับตกเมื่อเช้านี้นะครับนี่นะครับ รถเดิมๆบางๆนะพี่น้องนะ ริ้วรอยมีมั่งนิดหน่อยนะครับไม่ใช่ปัญหา นะครับ ราคาแสนกว่าบาทนะครับ ได้ Prerunner ยกสูงด้วยนะครับนี่ จัดซีสวยนะครับจัดซีสวยๆเลย นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับไฟท้ายดีนะครับไฟท้ายไม่มีร่องรอยแตกร้าวเลย นะครับไฟท้ายสวยๆมีกันชนท้ายมาให้ด้วยนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับสวยงามเป็นรุ่น E ครับเครื่องยนต์ 3,000 นะครับ ฝาท้ายไม่ผุเด้อนะครับฝาท้ายไม่ผุนะครับ เม็ดอาร์คฝาท้ายอยู่ครบนะครับนี่นะครับ มาดูร่องกระบะกันหน่อยฝนตกนะครับโทษหน่อย คันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักนะครับนี่ร่องกระบะยังลึกเลยนะครับนะครับ ร่องกระบะสวยๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คฝาท้ายอยู่ครบหมดทุกเม็ดเลยนะครับ เดี๋ยวดูช่วงล่างกันนะครับ มียางอะไหล่ให้หนึ่งเส้นนะครับ ช่วงล่างดีนะครับนี่นะครับ ไม่มีรอยเชื่อมรอยผุรอยปะสนิมไม่มี นะครับ รถสวยอยู่ครับพร้อมใช้งานราคาถูกๆด้วยนะครับนี่190,000 บาทนะครับดาว 20,000 บาท ส่งงวดเดือนละ 5,200 นะครับ60 งวดนะครับหรืออยาก ผ่อนถูกแล้วก็เพิ่มเงินดาวเข้าไปนะครับงวดก็ถูกลงมานะครับ รถจอดอยู่สกลนครครับใครจะมาดูรถก็ให้โทรมาก่อน นะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับนี่ เดิมๆบางๆครับสีเดิมจากโรงงานด้วยนะครับ รถสวยนะครับ ประตูฝั่งทางนี้ก็ไม่ช้ำเลยครับนี่นะครับสวยๆเลย นะครับ สวยงามนะครับสวยงาม เพจพวกนี้ยังอยู่ครบหมดทุกแผ่นเลยนะครับนี่นะครับ เบาะฝั่งทางด้านคนขับก็ไม่ขาดเด้อ นะครับอาจจะมีรอยช้ำตรงนี้นิดหน่อยนะครับ สะอาดดีสวยดีครับ เอาเดี๋ยวให้ดู เลขไมล์นะครับ เลขไมล์ของวีโก้คันนี้วิ่งอยู่ที่ 200,000 นะครับ 217,800 กิโล นะครับ พวงมาลัยเป็น3ก้านนะครับพวงมาลัย3ก้าน power นะครับเกียร์ก็เกียร์ธรรมดา นะครับเกียร์ธรรมดา เบรกมือใช้ได้นะครับ เบรกมือใช้ได้ เอาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ แอร์ใช้ได้นะครับ แอร์เย็น เครื่องเสียงน่าจะใช้ได้อยู่ครับเครื่องเสียงใช้ได้นะครับ ส่วนระบบไฟนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ มาตรวัดพวกนี้ นะครับมาตรวัดใช้ได้หมดนะครับ ส่วนระบบกระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงง่ายสบายเลยนะครับนี่ นะครับ ขึ้นง่ายลงง่ายสบายนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านนะครับไปดู ห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับห้องเครื่องของ วีโก้คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ D4D นะครับ ห้องเครื่องแห้งๆดีนะครับนี่สะอาดดี เสียงเครื่องยนต์นิ่มเดินเบานะพี่น้องนะแบตเตอรี่ก็โอเคนะครับไฟยังแรงนะครับ น็อตฝากระโปรงก็ โอเคอยู่ครับยังคมอยู่นะครับอาจจะมีคราบโคลนมั่ง แก้มซ้ายขวาของเดิมหมดนะครับนี่ซ้ายขวาของเดิมหมด นะครับคานหน้าเดิมนะครับเลขคานหน้าเห็นเด่นชัดเลยนะครับนี่ นะครับคันนี้ไม่เคยชนหนักมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้าชนหนักมาคานหน้าตรงนี้เลขไม่ครบแน่นอน นะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาโอเคนะครับ สวยงามนะครับ ดูน้ำมันเครื่องกันหน่อยนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ไอนะครับ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับฝากระโปรงเดิม นะครับเสียงเครื่องยนต์โอเคเลยพี่น้องเอ๋ยนะครับพร้อมใช้งานนะครับวิ่งทางไกลสบาย ราคา 190,000 บาทนะครับ สวยจริงๆนะครับคันนี้ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ Toyota Hilux Vigo นะครับคันนี้ ขายอยู่ในราคา 190,000 บาทนะครับ 190,000 บาท ดาวน์ 20,000 บาท ส่งงวดเดือนละ 5,200 นะครับ 5,260 งวด ดาวน์ 20,000 บาท หรือจะซื้อสดนะครับ 190,000 บาทนะครับรถโคตรถูกเลยนะครับแสนกว่าบาท นะครับได้ยกสูงมาแต่โรงงานนะครับรถสวยๆ Prerunner รุ่น E Toyota Vigo คันนี้นะครับส่วนคลิปหน้าจะพาทุกท่านไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรกดติดตามไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเนาะคลิปนี้ส้มแบกขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ